ครับผม ผมลองกลับมาซ้ำหมายกระดี่นะครับ ตรงที่หมายหมายตรงนี้ผมเคยทำคลิปกระดี่ไปนะครับ เดี๋ยวลองมาซ้ำดู วันนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูครับ กระดี่นะครับ
เดี๋ยวไปได้เขาไปมือไหนเด้อ
อืม
เดี๋ยวใต้เข้าไป
บ่กัดว่ะ ไม่ถูก ปลาขึ้นน้ำเต็มอยู่ โดน โดนแล้วครับใหญ่เลย ไซส์ใหญ่เลยครับ ครับ ได้ผลจริงๆนะครับกระดี่นะครับ มาทีไรไม่เคยพลาด ตีอยู่หลายไม้อยู่เหมือนกันครับนี่ครับ เข้าไปเต็มๆคำเลยครับเห็นหรือเปล่า ครับผมไม่แน่ใจนะว่าเห็นหรือเปล่าครับเข้าไปข้างในเลยกระดี่ยางเป็นหนึ่งนะครับ ช่อนครับผมไซส์สวยเลย สภาพหมายก็คือ เนี่ยครับ เป็นหมายคลองข้างทางครับ ผมเคยได้ไปแล้วตรงนี้ครับ ที่ผมทำคลิปกระดี่ไปครับแล้วผมกลับมาซ้ำดูอีกนะครับอาทิตย์เนี้ย โอเคฝากผลงานด้วยนะครับ กระดี่ย่างเป็นหนึ่งนะครับก็ยังได้ผลดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองซ้ำดูอีกนะครับ
Yeah, yeah, let's go.
สุดยอดครับ
I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur when you're working this hard.